สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็นะคะเราจะมาทดสอบระบบนะคะของตัวรถตัดหญ้าใบวายเดินตามนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นขนาดหน้ากว้าง 1 เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 16 แรงม้านะคะ แบบกุญแจสตาร์ทนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาสอนวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็ทดสอบระบบนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กลไกมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราอธิบายก่อนนะคะ ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ
เริ่มจากกุญแจสตาร์ทอยู่นี่
ตัวนี้เป็นกุญแจนะคะ เป็นกุญแจสตาร์ทนะคะ
ใช่ จะสตาร์ท อันนี้เป็นปรับระดับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับความสูงของตัวใบตัดนะคะ
ใช่
ก็จะหมุนที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูนะคะ
ถ้าหมุนลงหน้าก็จะเชิดขึ้น
ถ้าหมุนลงน่าจะเชิดขึ้นนะคะก็ถ้าหมุนลงก็คือตัวหัวตัดจะสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าหมุนขึ้นตัวหัวตัดจะต่ำลงนะคะ โอเคก็ปรับที่ตรงนี้นะคะ โอเค
แล้วก็ปรับตรงนี้ได้
ตัวต่อมา อ๋อแล้วก็มีน็อตด้วยนะคะก็
น็อตสามตัวปรับ อันนี้ปรับสไลด์ได้ถ้าเราไม่ มันยังสูงไม่พอต่ำไม่พอ
ถ้าสูงไม่พอต่ำไม่พอเรามาปรับตรงนี้ช่วยนะคะ
อันปรับตรงนี้ช่วย
ก็คือขันน็อตนะคะจะมี 2อัน
ถ้าน็อตสามตัวแล้วก็ลูดได้เลยปรับเอาเลย
นะคะ มีล่างกับบนนะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ ก็
ต่อมา
จะเป็น
จะทำงาน
ตัวนี้จะเป็นตัวทำงานของตัวใบตัดนะคะ
พอ จะตัดเราก็ใช้อย่างนี้
ตัดก็คือดันไปด้านหน้านะคะ แบบนี้
มันจะตึงนิดนึง
นะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น
คันเร่ง
คันเร่งนะคะ ก็ตัวนี้
นี่สำคัญ
เป็นคันเร่งนะคะ
ตัวนี้ไว้เป็นตัวเดินด้วย แล้วก็ ถ้าเราเร่งอ่ะรถมันจะเดินเพราะว่าเราใช้คลัตช์
ก็คือตัวนี้มันเป็น
มันจะเป็นดับนะครับ
ถ้าขวาสุด
เนี่ย
ด
ทนแล้วจะดันติดแล้ว
ันให้ชนนะคะก็ดับเครื่องนะคะ
อันนี้คือดับ เวลาสตาร์ทเครื่องเร่งนิดนึง
เร่งขึ้นมานิดนึง
ให้มันมาล็อกนี้ให้มันมาล็อกนี้ก็ได้ มันจะเร่งหรือว่าเร่งอีกนิดนึงก็ได้มันจะสตาร์ทติดง่ายถ้าเร่ง
ค่ะ โอเค แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นของชุดกำเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกำเลี้ยวนะคะ
ซ้าย เลี้ยวซ้ายกำซ้ายเลี้ยวขวากำขวา
เลี้ยวซ้ายตามกำข้างซ้ายนะคะ เลี้ยวขวาก็กำข้างขวานะคะ โอเค แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเกียร์นะคะ
เกียร์ก็ตามเลขเลย
ตัวนี้ก็
เวลาตัดแนะนำให้ตัดเบอร์เกียร์2เกียร์3
ตัด ก็คือตัดใส่เกียร์2เกียร์3 ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเกียร์หนึ่งมันเดินช้า
ถ้าเป็นเกียร์1ถ้าหญ้าหนาๆหน่อยก็ใส่เกียร์1ได้นะคะ ไม่เป็นไร โอเค ก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด3เกียร์เดินหน้า แล้วก็1เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็ตามป้ายที่แปะไว้เลยนะคะ1 2 3แล้วก็ตัว R เกียร์ถอยนะคะ โอเค
สำหรับ น้ำมันเกียร์ อันนี้ออย
ตรงนี้จะเป็นตัวจุกเติมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตัวนี้เป็นจุกเติมน้ำมันเกียร์นะคะก็
แต่ทางร้านเราจะเติมไว้ให้แล้ว
ตัวนี้เราถ่ายแล้วก็เติมให้แล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์
มันจะดูตรงนี้ข้างใน
90 นะคะ จุดที่ดูน้ำมัน
ต้องถอดแบตออก
จุดที่ดูน้ำมันก็จะต้องถอดแบตออกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้
เป็นกระจก ใสๆ
นี่นะคะ เห็นไหมคะจะเป็นตัวนี้นะคะ
จะเป็นกระจกใสๆต้องเอาแบต
มันจะเป็นเนี่ยตัวนี้ เป็นกระจกใสๆต้องถอดแบตออกนะคะ
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันเกียร์
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลูกปืน ตัวนี้จะต้องอัดจาระบีนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีตัวหัวอัด
ทางร้านก็ อัดไว้ให้แล้ว
ตอนนี้ก็คือเราอัดไว้แล้วนะคะ ก็จะมี
ตรงนู้นสำคัญที่สุด
ตัวนี้คือต้องอัดบ่อยๆนะคะ ก็คือก่อนใช้งานทุกครั้งอัดยิ่งดีนะคะ
ตัวนี้
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องมาถอดออกมา แล้วก็ใส่จระบีเข้าไปในตัวหัวสีเงินเงินนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบระบบนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ถ้าเครื่องดีเซล
<coughs>
บางทีเครื่องมันจะไม่สตาร์ทถ้ามันแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะให้เรามากดตรงแดงตรงนี้
อ๋อ
วาล์วเปิดวาล์วก่อนทีนึง
ก็คือเครื่องดีเซลมันจะมีวาล์ว
แล้วก็ตีกลับ ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทไม่ไหวอ่ะเครื่องมันไม่สตาร์ทให้เราให้เรามากดวาล์วก่อนทีนึง
ก็
แล้วก็เร่งวาล์วกลับ
ก็คือถ้า เครื่องมันถ้ามันไม่ติดใช่ไหม เราก็มากดวาล์วสีแดงแล้วเราก็มาบิดกุญแจสตาร์ท
ใช่ อย่าลืมเร่งคันเร่งนะครับถ้าไม่เร่ง
พอได้รอบเราก็ปล่อยวาล์วใช่ไหมโอเค แล้วก็เร่งคันเร่ง <coughs> เดี๋ยวเรามา
เรา รอบเครื่องเราจะเห็น เรา ทำ อย่าให้มอเล่มันหมุนเวลาเราจะใส่เกียร์ถ้าหมุนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งใส่
อ๋อ ก็คือ
ไม่งั้นเดี๋ยวเกียร์แตก
ร
เนี่ย ดัน
อบของเครื่องก็คือเวลาตอนสตาร์ทตอนแรกอะค่ะ พอเราเร่งคันเร่งอะค่ะ เรามาสังเกตที่มูเล่ ตัวนี้ นะคะ อย่าให้มันหมุนถ้าเราจะใส่เกียร์นะคะ ก็คือถ้าเวลาเราจะใส่เกียร์ต้องรอให้มูเล่
หยุดก่อน
ตัวนี้นะคะ หยุดทำงานก่อนแล้วเราถึงจะมาใส่เกียร์นะคะ ถ้ามันหมุนแบบนี้คือยังใส่เกียร์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกียร์จะพังนะคะก็รอก็คือมาเบาที่คันเร่งให้มูเล่หยุด
เราดันสุดเลย มันจะมีสองล็อก ล็อกที่สองให้เราดันให้สุด มอเล่มันจะได้หยุด เห็นไหม ดันสุด ถ้าเวลาจะดับเครื่องให้กดตรงนี้
เวลาดับเครื่องก็คือกดตัวนี้
สุดจะดับ โอเค
ก็คือกดตัวนี้แล้วก็ดันเข้ามาให้สุดเลยแล้วเครื่องจะดับทันทีนะคะโอเค
เราจะสตาร์ทใหม่ก็เร่งมาอย่างนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่
ถ้าเราจะสตาร์ทเราก็จะดันเข้ามาให้อยู่ให้มันเป็นตัวล็อกตัวนี้
มันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหม
ก็คือมันจะมีตัวล็อกอยู่
สำคัญมากเลยตัวนี้
โอเค
ถ้าจะใช้งานต้องเข้าใจคันเร่งตัวนี้ก่อน
โอเคก็มาทดสอบระบบเลยนะคะ ดันลูกเตะ อันนี้เกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์หนึ่งจะช้ามากนะคะ อันนี้เกียร์สองนะคะ กำเลี้ยว ตัวนี้เป็นกำเลี้ยวสองข้างตัวเกียร์จะหยุดทำงานนะคะ ก็คือจะหยุดเดินนะคะ ก็กรณีฉุกเฉินนะคะ เวลาเจอหญ้าหนาๆนะคะ แล้วตัวหัวตัดหญ้ามันปั่นเหมือนจะไม่ไหวนะคะ เราก็มากำเลี้ยวตัวสองข้างตัวนี้พร้อมกันเพื่อช่วย รอบตัดการทำงานนะคะ อันนี้เกียร์ถอยนะคะ
สำคัญเลยนะครับที่บอกว่าคันเร่ง สำคัญมากเลยก็คือ ตัวคันเร่งเนี่ย เราต้องใช้ให้เป็น ถ้าเวลาเราจะหยุดอ่ะ สมมติเราเดินไป ถ้าเวลาจะให้มันหยุดก็ดันให้สุดนะครับ เขาจะหยุดของเขาเอง ถ้าเกิดเรา ว่าเราไม่ทันเราเบาไม่ทันให้กำเลี้ยวคู่เลยครับ กำคู่เสร็จก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดันให้สุด แล้วรอให้สายพานมันหยุด
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะคะ ของตัวรถตัดหญ้าใบวายเดินตามนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 1 เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 16 แรงม้านะคะ แบบกุญแจสตาร์ทนะคะ โอเค
ดับเครื่องอย่าลืมปิดกุญแจด้วย
แล้วก็ดับเครื่องนะคะ อย่าลืมปิดกุญแจด้วยนะคะเพราะไม่งั้น
คันนี้ กุญแจมันจะดับไม่ได้นะครับ เบาเท่านั้น
ก็คือจะดับที่กุญแจไม่ได้
ใช่
มันต้องมาเบาที่คันเร่งตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ
แต่อย่าลืมปิดกุญแจ
ก็คือกดตัวนี้ กดตัวนี้แล้วก็ดันให้สุดเลย นี่คือจะเป็นตัวดับนะคะของมัน โอเค ก็ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ